อ้าวล่ะครับผมเปิดมาเนี่ยก็เจอกับพระเอกของเราเขาเนี่ยกำลังเดินทางไปที่เส้นทางอันแสนไกลนะครับมันเป็นถนนแบบเส้นยาวๆเหมือนกับว่าถนนเส้นนี้มันไม่ใช่ถนนเส้นหลักครับแน่นอนว่าพอมันไม่ใช่ถนนเส้นหลักในรถมันก็จะน้อยมากๆและรถของพระเอกเนี่ยก็ดูจะใหม่มากและแพงมากๆนะครับในตอนนั้น Audi ซะด้วยรุ่นนี้พระเอกเนี่ยพี่แกก็ขับมาเส้นยาวๆนะครับขับมาในเลนที่วิ่งด้วยความเร็วครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอกับรถเก่าๆอยู่คันหนึ่งกำลังขวางเลนอยู่คือวิ่งไปแบบช้าๆอยู่เลนที่เขาวิ่งกันเร็วๆนะรถเก่าๆคันนี้แกก็วิ่งไปช้าๆเนิบๆเรื่อยๆจริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะพระเอกแกก็ออกขวานะครับแซงไปก็จบนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยแกเปิดไฟหน้าครับเปิดไฟหน้าใส่ใหญ่เลยฮะต๊อปไฟใส่ใหญ่เลยฮะไม่อยากจะเปลี่ยนเลนนะต๊อปไฟเนี่ยราวกับว่าพระเอกเนี่ยกำลังรีบอยู่แล้วก็บ่นว่าแบบโอ้ยรถเก่าขนาดนี้ทำไมมาขับเลนนี้เนี่ยแล้วพอพระเอกจะแซงก็โดนรถเก่าเนี่ยบังลายไม่ให้แซงครับพอพระเอกได้จังหวะในการแซงได้นะครับก็เปิดกระจกไปด่าเลยครับว่าเฮ้ยขับรถอะไรของเองเนี่ยแล้วพระเอกก็แซงไปพร้อมกับแจกกล้วยให้จากนั้นพระเอกก็เรียกได้ว่าขับหนีอย่างไวครับเพราะว่าแจกไปแล้วรีบหนีครับเดี๋ยวโดนตามทีนี้พระเอกเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสักพักหนึ่งนะครับความเร็วของรถพระเอกเนี่ยก็ตกลงพระเอกก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพอจอดดูข้างทางเช็คดูว่าอาการรถมันเป็นยังไงก็เออยางแตกตอนแรกพระเอกของเราเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนยางนะครับแล้วก็ใช้มือถือเนี่ยโทรเรียกศูนย์เนี่ยให้มาดูอาการหน่อยนะครับเพราะว่ารถของพระเอกเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆอุปกรณ์เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยครับเพิ่งมาแกะกันแต่ว่าระยะทางจากศูนย์ถึงจุดที่รถของพระเอกเสียเนี่ยมันไกลมากๆสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีสมาร์ทโฟนครับโทรคุยกันปกติพระเอกเนี่ยแกก็รอไม่ไหวครับเลยต้องมาเปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยตัวเองมันก็เป็นยางอะไหล่อยู่หลังรถนะครับพอเปลี่ยนไปใส่น็อตยังไม่ได้ตรงเลยครับใส่กันแบบว่าผิดผิดถูกถูกหมุนน็อตตัวเล็กๆไปได้แค่หนึ่งตัวครับหมุนไปนิดๆหน่อยๆรถเก่าที่พระเอกดันไปหาเรื่องตอนนั้นนะครับก็ตามมาทันรถพระเอกแล้วและเพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นรองครับทำให้รถเนี่ยไม่ค่อยมีถนนเส้นนี้ทั้งสองเส้นก็มีแค่รถพระเอกกับรถคันเก่าเนี่ยนะครับพอพระเอกมันเห็นรถคันเก่าที่ตัวเองเคยไปแจกกล้วยเอาไว้มันก็ไม่รอสิครับจะยืนรอช้าอยู่ใหญ่ก็รีบกลับเข้ารถก่อนครับกลัวไม่รู้ว่ารถเก่าเนี่ยมันจะทำอะไรหรือเปล่าแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยครับอยู่ในรถก่อนดีกว่าใครเป็นอะไรไม่รู้พระเอกเข้ารถไว้ก่อนแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ประจันหน้ากับเจ้าของรถเก่าครับเป็นลุงเลยลุงแกก็บอกว่าเออเป็นไงอ่ะรถเสียละจ๊ะแล้วพระเอกเนี่ยก็น่าเสียเลยนะครับบอกว่าเออพี่ครับผมผมขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ไปกวนทีนกวนทีนพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนเลยครับขอโทษครับพี่ออกไปก่อนเลยลุงเนี่ยแกก็เหมือนจะฟังนะครับแต่ว่าแกดันไม่ไปครับรถเนี่ยไปข้างหน้าเหมือนจะเดินทางต่อแต่ว่าลุงเนี่ยแกถอยหลังกลับมานะครับเอาตูดเนี่ยชนรถพระเอกครับโดนอาวดี้รถนี่เสียหายเลยนะครับแล้วลุงเนี่ยก็เดินยิ้มยิ้มมาหาพระเอกแล้วก็บอกพระเอกว่ายังไงยังไงพระเอกเนี่ยก็บอกว่าผมขอโทษครับพี่ไปเถอะครับปล่อยผมไปเถอะลุงเนี่ยแกก็ขำนะครับทำเสียงหล่อบอกว่าเออทำไมตอนนี้แกไม่ด่าฉันเหมือนตอนที่แกด่าฉันบนถนนล่ะ แล้วพระเอกเนี่ยก็เปิดที่ปัดน้ำฝนทำความสะอาดกระจกนะครับแต่ว่าลุงเนี่ยมันดันไปดึงก้านที่ปัดน้ำฝนเฉยเลยรถของพระเอกนี่ก็เสียหายกันไปใหญ่นะครับพระเอกก็บอกว่าเออพี่ไปเถอะผมขอโทษแล้วพี่จะเอาอะไรอีกลุงเนี่ยแกก็เดินไปหยิบประแจบล็อกนะครับที่เอาไว้ขันล้อเนี่ยมาตีกระจกหน้ารถพระเอกจนพังยับเลยครับพระเอกเนี่ยมันก็รีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับว่าเออตอนนี้ผมกำลังโดนลุงโรคจิตแกทุบรถแล้วก็พยายามเข้ามาทำร้ายครับตอนนี้ผมหลบอยู่ในรถรีบมาเลยนะครับแล้วพระเอกก็กดวางไปครับเสร็จแล้วเลยลุงนะเหมือนมันจะยังไม่สะใจนะครับทุบกระจกรถพระเอกจนพังเละแล้วแล้วกระโดดขึ้นไปบนรถอีกนะครับก่อนที่ลุงเนี่ยจะทำการเปิดตูดแล้วก็ขี้ใส่รถพระเอกนะครับโชว์ก้นกันเลยทีเดียวพระเอกนี่ก็รับไม่ได้นะครับอันนี้หนักมากไอ้ลุงเนี่ยมันก็ขี้นะครับไม่รู้อั้นมาจากไหนนะขี้มาเยอะมากเลยแล้วก็ยังไม่พอครับแม่งขึ้นไปฉี่บนรถอีกนะครับฉี่ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าซันรูฟเสร็จแล้วลุงเนี่ยก็เอาผ้าเนี่ยมาเช็ดรูดักเป็นอันเสร็จภารกิจครับลุงเนี่ยก็เดินกลับขึ้นรถอย่างสบายใจตัดภาพมาที่พระเอกตอนนี้นะครับโกรธแค้นมากๆเลยลุงอยู่ในรถนะครับโอ้โหทำกับรถกูขนาดนี้เพิ่งออกรถมาได้แป๊บเดียวโอ้โหจัดซะหนักเลยใช้คุ้มกว่าเจ้าของอีกแบบนี้ไม่ได้นะครับเห็นลุงเนี่ยขึ้นรถเสร็จเตรียมตัวจะออกนะครับพระเอกนี่ก็รีบเหยียบคันเร่งของรถตัวเองนะครับมิดเลยนะครับเอารถตัวเองเนี่ยเข้าไปชนกับรถลุงเหยียบคันเร่งเต็มที่ทำให้รถลุงตอนนี้ไม่สามารถต้านทานแรงของรถพระเอกได้นะครับตำแหน่งรถลุงเนี่ยมันก็ไหลลงไปตรงข้างสะพานพอดีครับรถเก่าๆของลุงเนี่ยก็นาทิ่มหงายท้องลงไปในคลองทันทีเลยครับพอพระเอกดันรถลุงเสร็จแล้วนะครับก็รีบมาใส่น็อตที่ล้อตัวเองเลยครับแล้วก็รีบเตรียมหนีนะครับแต่ว่าลุงแกเนี่ยยังไม่ตายนะครับการที่รถทิ่มคลองในครั้งนี้สร้างความบาดเจ็บให้ลุงแค่หัวแตกเท่านั้นลุงนี่ก็เสียงหล่อเลยครับโอ้ลึกซึ้งถึงความโหดของลุงน้อยไปซะแล้วไอ้หลานเอ้ยและคราวนี้นะครับลุงก็ถืออาวุธมาด้วยนะครับพร้อมที่จะวิ่งไปบวกกับพระเอกเลยนะครับแล้วก็รีบวิ่งไปหาพระเอกพระเอกมันก็ใส่น็อตได้นิดๆหน่อยๆนะครับได้ตัวเดียวเหมือนเดิมแล้วก็รีบเก็บของครับลุงมาปิดฝากระโปรงไม่สนิทแล้วก็โอ้ยบอยู่แล้วรีบหนีก่อนลนครับลนแต่ว่าลุงเนี่ยก็ตามมานะครับตามไม่ทันนะครับรถพระเอกเนี่ยวิ่งไปก่อนลุงก็ได้แค่ตะโกนว่าเฮ้ยข้ามีทะเบียนรถของเองนะเว้ยข้าจะตามล่าเองเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆแน่พระเอกเนี่ยมันก็สามารถขับรถหนีลุงได้นะครับแต่ว่ามันเนี่ยได้ยินประโยคที่ลุงบอกเนี่ยแล้วพระเอกก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ครับแล้วก็วนรถกลับมาหาลุงไม่ได้แวะมาทักทายลุงครับแต่จะรีบมาชนลุงลุงเนี่ยกระดันเซนส์ดีกระโดดหลบได้นะครับพระเอกเนี่ยมันก็วนรถมาอีกรอบนึงครับรอบนี้ชนลุงได้แน่นอนแต่ว่าน็อตของพระเอกเนี่ยใส่ไว้ไม่ดีครับพี่แกขันไว้นิดๆหน่อยๆทำให้ล้อเลยหลุดทันทีแล้วรถก็เสียหลักครับพุ่งตกลงไปตำแหน่งเดียวกับรถเก่าตกลงคลองเช่นเดียวกันแอร์แบ็กของพระเอกเนี่ยก็ทำงานทำให้พระเอกเนี่ยมึนไปนิดนึงลุงได้โอกาสเนี่ยก็รีบตามลงไปนะครับหวังที่จะฆ่าพระเอกให้ตายเหมือนตอนแรกที่ตั้งใจไว้แล้วก็เปิดกระโปรงหลังรถของพระเอกนะครับเตรียมที่จะถีบเข้าไปในรถพระเอกเนี่ยก็ตื่นทันทีพอพระเอกได้สตินะครับก็รีบหาอาวุธครับหยิบได้มาเป็นถังดับเพลิงเล็กๆก็มาเด้อมาเด้อมึงมาลุงเนี่ยก็เข้ามานะครับตีพระเอกผัดกันตีแต่ว่าลุงเนี่ยจัดหนักกว่าครับเพราะว่าของลุงเนี่ยมันเป็นชแลงครับมันแรงกว่าพระเอกก็บาดเจ็บนะครับก็เลยเปิดแก๊สถังดับเพลิงใส่ลุงลุงก็ยิ้มบอกว่าโอ้โหแก๊สแค่นี้ทำได้แค่นี้เหรอเขำๆแล้วก็เอาสายคาดเข็มขัดนิรภัยรัดคอพระเอกทำให้พระเอกเนี่ยดิ้นหายใจไม่ออกครับลุงก็เตรียมที่จะระเบิดรถของพระเอกโดยทำการจุดไฟนะครับที่ถังน้ำมันของตัวรถพอจุดไฟติดแล้วเนี่ยลุงก็เตรียมหนีนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยดันไม่ตายนะพระเอกก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายดึงขาลุงเอาไว้ให้มาตายด้วยกันนะครับลุงเนี่ยก็รีบดับไฟที่ตัวเองจุดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดแต่ว่าไม่ทันครับตูมลุงและพระเอกระเบิดระเบิดหมดเลยแล้วรถสไลด์จากศูนย์บริการของพระเอกเนี่ยก็มาถึงนะครับแต่ว่าหาตำแหน่งของพระเอกไม่เจอแล้วเจอแต่ตูมแรงระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาดูเหตุการณ์ทีหลังนะครับก็ได้แต่บอกว่าเออคุณดูซิคดีนี้มันยังไงเนี่ยมันไปทำกันอีท่าไหนนี่ดูแล้วมันก็เป็นฉากร่างไร้วิญญาณของลุงและพระเอกนะครับแล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นหนังสั้นหนึ่งในหนังเต็มของหนังประเทศอาร์เจนตินาครับที่มีชื่อไทยว่าอยากมีเรื่องใช่ปะจัดให้สำหรับใครสนใจเนี่ยก็ไปหาดูกันได้นะครับและเรื่องราวนี้เพื่อนๆคิดว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับและตอนหน้าตีนแมวจะเอาหนังเรื่องไหนมาสปอยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปครับฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ